ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ก็ผมกับผมนะครับน้องนะครับ ทรัพย์ธนดลนะครับ ก็วันนี้มีย้ายรถที่บ้านนะ แล้วก็ ไปลง ที่ แถวๆถ้ำหอมนะครับ ชัยบุรีนะ ก็ เดี๋ยวไปเจอกันที่หน้างานเลยครับ เดี๋ยวย้ายรถก่อน ก็ โอ้โหกำลังลงรถนะสำหรับ XCMG นะครับ ก็เดี๋ยว ผมก็ ไปย้ายซูมิโตโม่ต่อนะครับ ตอนแรกกะว่าจะถ่ายหน้างาน XCMG ด้วยแต่ว่า คงไม่ทันนะครับ ก็เดี๋ยวไปเจอ ที่ซูมิโตโม่ คิดว่าน่าจะได้ถ่ายหน้างานของซูมิโตโม่นะครับ โอเค เจอกันครับผม ก็ลงรถเรียบร้อย ก็เดี๋ยว ผมไปเอาจาระบีกับเอา น้ำมันก่อนนะ น่าจะขึ้นมาอีกทีสักช่วง บ่ายๆนะครับ โอเคก็ตะกี้ผม เติมน้ำมันไปแล้วนะครับ ก็ฝนลงนะ คิดว่าน่าจะได้ถ่ายคลิปไม่นาน ก็รีวิวให้ดูนะครับ นี่คือ ลดลงประมาณ 11:30 ตอนนี้ประมาณบ่ายโมง นิดๆ นี่ดูฝีมือปะ ชั่วโมงกว่าๆนะ กวาดกับ เข้าเลียวกับขุดตอนะ น่าจะเกือบ2 ไร่แล้วมั้ง คิดว่านะครับ มืออาชีพมืออาชีพ ก็ผมคิดว่าไม่น่าจะทันแล้ววันนี้ การถ่ายคลิปนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะ ก็ลงเป็นคลิปสั้นแล้วกัน ลงให้หายคิดถึง <laughs> โอเค เจอกันคลิปต่อไปครับ